เราจะพาทุกคนเดินดูรอบๆนะคะ ก็อาจจะติดผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ โอเค เราเดินไปดูเรื่อยๆ ชมสาวๆสวยๆกันเยอะมากเลยแต่งชุดไทย ดูสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวยังไง กลับกล้องมาดูคนทางนี้มั่งดีกว่า เราก็จะพาทุกคนเดินเที่ยวรอบๆวัดนะ โอ้โห สาวๆสวยๆเยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนดู เห็นไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ
อากาศเป็นใจซะด้วยนะ แดดไม่ออก
วันนี้ไม่มีแดดด้วยค่ะ เราก็มา เดินเล่นมาถ่ายรูปกันนะ เดินเข้าไป
ถ่ายมุมนี้มาถ่าย
มุมไหนคะ อ๋อ มุมนี้ อันนี้เราก็จะพาเดินเลาะๆเรียบๆนะ บางทีก็จะสลับกันระหว่างหน้าของ คนถ่ายแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร โบราณสถานนะทุกคนค่ะ เป็นโบราณสถานที่สวยงามมากเลยนะพี่หญิงใหญ่ก็อยากจะถ่ายรูปแล้วนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะวางมือจากโทรศัพท์ไป จากกล้องไปถ่ายรูปนะทุกคนค่ะ สวยมากๆ โอเค ถึงไม่มีแดดนะคะทุกคนค่ะ แต่เราก็จะร้อนๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปหาที่มันมีลมหน่อย ไม่รู้ทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมนะว่า มันมีลมตรงนี้ <laughs> ถ้าทุกคนรู้สึกเหมือนกันบอกได้นะจ๊ะทุกคนจ๋าว่าตรงนี้ก็มีลม เปลี่ยนท่าจับ เห็นไหม วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมานะทุกคนค่ะ แต่ว่าเราก็มากันได้แบบสวยๆ เรามายืนอยู่ตรงที่มีลมนะคะทุกคนค่ะ ลมจะได้เย็นสบาย
นี่มัน
ไกลไปไหม
นี่มันวิดีโอเหรอเนี่ย
วิดีโอเหรอ?